2คุณแม่ยกคางชิดอกหน่อย เอ๊บ3ยกหัวขึ้นมา เล่นให้มาดู20ครั้ง4ลงหายใจเข้า ขึ้นออก5อ่ะค่อยๆไป6ครับไหวอยู่แล้วระดับนี้7นะครับเล่นท้องกันหน่อย8ลงหายใจเข้า ขึ้นออกเล่นช้าๆ9ไป ยกคางชิดอกเกร็งท้องบนไปเลย10 11ครับ12ค่อยๆไปครับ13ไหว14จะครบละหายใจเข้า หายใจออก15 16 17นิดเดียว18 19 20โอเคครบ3เซตครับ3ช้าๆไป
ก็เป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสอยู่ฟิตเนสนี่แหละ
4 5ครับ
เดี๋ยวก็เปิดกล้องสิจ้า เปิดจอทีวีไง
6 ลงหายใจเข้าขึ้นออก7
อยู่ไอ้จรัญ44นี่โม
8เบาๆเบาๆ
อ่า
9มา
เออ
10ขอ2ครั้ง11อีกครั้งหนึ่ง12รอบที่1ใช้ได้
มา
3ขึ้นสูงๆขึ้นสูงๆ4ครับลงหายใจเข้าขึ้นออก5จะถึง10ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
6นะครับรอบนี้ช่วยน้อยลง7มันจะหนักขึ้นหน่อยใช้น้ำหนักตัวเอง คุณแม่ไป8เดี๋ยว2ครั้งมาช่วย2ครั้งมาช่วย
นั่นแหละเอาไปเลยเอาให้ดู
มา ไปเลย20ไปเลย1 2ครับ นะครับเซตสุดท้ายน่าจะแรงดีขึ้น3ลงหายใจเข้าขึ้นออก4นะครับเงยหน้าขึ้น5ค้างแล้วลงช้าๆ6ครับไป7ดีครับจะถึงไหมเนี่ย แรงหมดละ8หายใจเข้าครับหายใจออก9เดี๋ยวผมช่วยไป10ได้อยู่11นะครับกำแน่นๆ12 13คุณแม่ไป14แผ่วละแผ่วละ15อีก5ครั้ง ครับหายใจเข้าหายใจออก3นะครับ20ได้ไหม4ครับข้างละ10กิโล5ครับไป หายใจเข้า หายใจออก6ข้อมือตรงๆ7มา8ครับเซตที่1 9ครับ 10ออกแรงซ้ายขวาเท่ากัน11ครับไป12ข้อมือซ้ายไม่ตรงดีมาก13หายใจเข้า หายใจออก14คุณแม่เอาให้จบครับ15 16ช้าๆบีบไว้เหยียดแขนตรงบีบหน้าอก17มือซ้าย18 19โอ้ยเบาไปหรือเปล่าเนี่ย วางเบาๆครับค่อยๆวางโอ้ยดูเบาไปนะเนี่ย
โอ้ย
ดูแรงเหลือเลย
โอ้ย
1ครับช้าๆเอาลองดูได้กี่ครั้ง2ลงหายใจเข้า3อ่ะเซตที่3ละ4หายใจเข้า หายใจออก5ไปเรื่อยๆครับ6ไหว7บีบไว้8ครับ9 15ถึงไหม
ไม่ถึง
10ขอ2ครั้งคุณแม่เบาๆ1อีกครั้งหนึ่งเค้นมา โอเคครับรับยาช่อง2โอ้โห หายไปไหนตั้ง8ครั้ง
หาย
1 2ไปมาขอ15ครั้ง3ถือน้ำหนัก8กิโล4ช้าๆไป5ครับลงหายใจเข้าขึ้นออก6ค่อยๆไปบีบไว้7 8ไปเรื่อยๆครับ9ไหวแข็งแรงลงสุดขึ้นสุด10อย่ากระชากครับ11 12ไป เซตที่2 13ลงช้า14เงยหน้ามองกระจก15ค่อยๆวาง เหยียบขาวางตรงกลางช้าๆทั้งสองข้าง ขนานกันนะครับเข่าไม่ตึงนะ
นานไหมครับ
ย่อลงอย่างเดียวต่ำๆ20ครั้งเล่นให้มาดู1ไป ลงหายใจเข้า ขึ้นออก2คุณแม่ไป3นะครับลงหายใจเข้า ขึ้นออก4ได้อยู่5ครับไหวไป6สบายมากระดับนี้7นะครับนี่ยังไม่ใส่น้ำหนักนะเนี่ย8นะครับ
ขนาด
75แล้วยังไง
ไม่ใส่น้ำหนักขนาดไม่ใส่น้ำหนักไม่หนักตายแล้ว
10เมื่อก่อนเล่นหนักกว่านี้นะครับ11คุณแม่สู้เขา12ไป13ต้องครบครับ14 15ไป16 17ครับช้าๆไปลงหายใจเข้าขึ้นออก18 19อีกครั้งหนึ่ง เหยียบขามาข้างล่างต่ำๆครับเหยียบมาเขย่งปลายเท้าปล่อยมือ ปล่อยมือ
ปล่อยมือ
ย่อลงค่อยๆย่อลงโอเคพอ
โอ้ยปวดตูด
ปวดตูด